เป็นที่เรียบร้อยนะครับทอแปดละอองดาว
จำเป็นที่ของของท่าน
ทีมงานกลมกับแม่นางหน่อยธรณีนะครับ
ห้ามให้นะครับ
ไปเจ้าที่เจ้าทาน
ขออนุญาตนะครับขออนุญาต
ไปของของงามๆเด้อ
ทีเดียวคนสุดท้ายนะครับถอยหลังลงจากฐานหน้าที่ระทึกใจก็แล้วจะเกิดขึ้นกับมัดเด็ดมัดนี่นะครับพิจุดสุดปลอดภัยทีมงานละองดาวเดือดเสียพุ่งเสียแอดเจ้ซ่อนนำบังไฟทอแปดมาจุดถวายงานประเพณีบุญบังไฟของพี่น้องชาวบ้านส่วนชั้นใหญ่ถอยผลสูงสูงถอยลงซาซาทำเวลาได้หลาย ๆ ห้ามเล่นการพนันอ้าวห้าสี่สามสองหนึ่งไป
โอ้ยไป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 สุดยอดของการเดินทางแล้วนะครับ
ต้มต้ม
ไปได้ สุดยอดเลยนะครับ หมุนแต่ตองนะครับ
เบิ่งเด้อบาดเบิ่ง
สุดยอดนะครับ
มากหน่อยกันไหนเปิดทิศตาม
ของไฟล้านละอองดาวนะครับ สุดยอดของการเดินทางเลยนะครับหุ่นยังดังวูวูอยู่
ของโมไม่พี่น้องของเราอ้าวใช่ไหมฐานแล้ว มากมาก
ยังโบโพนะครับ เขาหลังเมฆตอนนี้
อ้าวไปสู่สาว
หมุนแต่ตรงเลยนะครับ โอ้ยว่าเป็นทอหานะครับ
ตากล้องให้เราไหมพี่ เอาใจยีนะคนเยอะไหมอ่าตรงนี้แฟนกันพี่น้องบอกทางไหนครับผมสายตาทุกมองทุกด้านนะครับจดจ้องมาที่ของเรา
ออกมาแล้วนะครับ
อาเชิญ
โอ้ยหางดีนะครับ ตรงๆเลยนะครับ
หายดี
โอ้ยสุดยอดเลยนะครับ หมุนตีเป็นวงแคบๆนะครับ ตรงๆโอ้ยเบาแห้งนะครับ
ของใหญ่
เบาแห้งครับ
หางดี
หัวผมเลย
นั่นเป็นก้อนเลยเฮ้ยพาไป
โอ้ยบังเลขสามร้อยนะครับนี่บังเลขสามร้อยเลยนะครับ
อ่ะลากพี่น้องคุยกันไว้นะครับเนาะเดินอย่าว่าเบอร์เบอร์นี้
ได้หมองจุดน้ำเงินมาน้อยๆพี่น้อง
ตรงตรงพี่น้องตรงตรงของเลยครับ
เลยจุดน้ำเงินมาประมาณ
ใส่หัวเป็นไปเรียนใส่หางเป็นไปฟ้า
พี่น้อง
ทีตะเวนแคบแคบ
ตรงตรงๆหัวเลยนะครับ
เอกจะไกลทีไกลมาก
อยู่หนากลุ่มควันนะครับ
มาอีกมันมันระยะประมาณสิบเมตรติดกลุ่มควันพี่น้อง
ปลอดภัยครับปลอดภัยชัดเจนทุกอย่างทุกอย่างครับสมบูรณ์ทุกอย่าง
ลงทำเลดีลงทำเลดีครับ ลงในที่ลง
โอ้ย สวยงามนะครับ
โอ้ยเบาดีครับ เบาดี
หมุนออกจากต้องว่าเป็นทอหานะครับ
เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องครับ
เสียดายครับพี่น้อง
นี่นะครับ
ผมมาผู้เดียว
เรื่อง
บ่มีตะกล้องมาซอยนะกล้องซูมบ่ได้ออกมา
ครับ ตัดแบบเข้าไปร้อยห้าสิบแล้ว
ถือมือถือพี่น้องเลยเบิ้งเขากลุ่มกลุ่มควันครับพี่น้อง
ร้อยห้าสิบผ่านไป
ตอนนี้ทำมุม
เบานะครับ
80องศา
โอ
สบายใจทุกอ้ย่างทุก
ย
หมุน ตามเข็มนาฬิกาซาซาพี่น้องเดี๋ยวใจกลุ่มควันครับ พี่น้องเห็นบ่นะผมตอนนี้อยู่กลางแดดเด้อ
ร้อยแปดสิบ
นี่ครับ
ร้อยแปดสิบผ่านไปแล้ว
เห็นบ่ครับ
ร้อยแปดสิบผ่านไปนะครับ โอ้โหเลขสองร้อยนี่นะ จะสบายมากนะครับ
พี่น้องของเวงจังซี่ละ
เห็นก็คอมเมนต์บอกได้เด้อพี่น้อง เดี๋ยวผมที่เซาซูมเด้อผมผมมองเห็นจอแล้ว โอ้ยเห็นอยู่เอา ในจอก็เห็น
สองร้อยครับ
สองร้อยผ่านไป
อาเป็นเด้เป็นเด้เป็นถึงตรงนี้ของ
เห็นน้ำกันครับ เห็นน้ำกัน
ลงมาไกลนะครับ
ปลอดภัยนะครับปลอดภัย
สุดยอดครับพี่น้องโอ้ยบังไฟลานครับป่าอยู่ค่าครับป่าอยู่ค่า
ต่อไป
เบียดเป๊ะโอ้ย
เอ็ด ตึงสุดยอดนะครับ
สุดยอดชัดเจนเห็นทุกวิเห็นทุกวิเป็นยังบุญพี่น้องไง
เวลาสองร้อยยี่สิบ
สองร้อยยี่สิบสุดยอดนะครับตั้มตั้มตั้มนี่นะครับเจ้าของค่ายสุดยอดนะครับ
ขอบคุณท่านเสียเสียเพิ่มด้วยโอ้จะมาถึงงานเนาะ
โอ้ยสุดยอดนะครับของไฟล้าน
ก็ขอให้ธุรกิจการงานของเพิ่นนะครับ